สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Windows 11 เกี่ยวกับการเปลี่ยนเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมงตรง Taskbar ตรงนี้ที่เราเห็น หลังจากคุณลง Windows เสร็จแล้วเนี่ย เวลาอาจจะเป็นประมาณแบบนี้ครับ จะเป็นแบบ AM PM ลักษณะแบบนี้ ถ้าคุณต้องการให้ตัวเลขแสดงเป็นแบบ 24 ชั่วโมง คุณสามารถที่จะตั้งค่าโดยการคลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือก Setting และเลือกไปที่ Time and Language นะฮะ Language and Region ครับ ปกติแล้วนะครับ เวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นเวลาที่เป็น format ของประเทศไทยนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณเปลี่ยน format นะฮะ ตรงเนี้ยจากอังกฤษนะครับ ให้เป็นไทย ในลักษณะแบบนี้นะฮะ สังเกตเวลานะครับ จะเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นแบบ 14 นาฬิกาแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่ต้องการที่จะเปลี่ยน format เป็นภาษาไทย คุณสามารถที่จะแก้ได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมจะกลับไปเป็นformat United States เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะฮะ คุณสามารถที่จะคลิกตรงนี้ครับหนึ่งครั้งนะฮะ กดตรงนี้ครับ change format ให้เลือกตรงนี้ครับ short time มันจะมี 2 แบบนะครับ คือจะมีศูนย์ข้างหน้ากับไม่มีศูนย์ข้างหน้า จะเลือกอันไหนก็ได้นะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนเวลาแสดงเป็นแบบ 24 ชั่วโมงใน Windows 11 จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเปลี่ยน format ตรงนี้เป็นไทย หรือว่าเปลี่ยนตรงนี้ครับ ให้แสดงตามที่เราต้องการตรงนี้ได้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยน format จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใครที่อยากปรับเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมงก็ไปลองทำกันดูครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหา หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมให้คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่าง หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ